สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนเพิ่มหัวใจใน TikTok กันนะคะ ก่อนอื่นเลยเข้าไปที่หน้าเว็บไซต์ Google นะคะ พิมพ์คำว่า kmm th หรือกดผ่านลิงก์จากด้านล่างกันมาได้เลยนะคะเพื่อนๆท่านใดนะคะ อยากได้ต้องอยากต้องการนะคะ ยอด หัวใจที่เพิ่มขึ้นนะคะ ช่วยเปิดการมองเห็นของโพสต์ของเพื่อนนะคะ ก็ให้เว็บไซต์ตัวนี้เป็นตัวช่วยกับเพื่อนๆได้เลยค่ะ ในตัวเว็บ kmm th ก็จะอยู่ด้านบนสุดตรงนี้เลยนะคะ กดกันไปด้านในได้เลยนะคะ เว็บไซต์ kmm th นะคะ เป็นเว็บไซต์ที่มีคุณภาพมากๆเลยนะคะ มีอยู่หลากหลายบริการให้เลือกกันเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเพิ่มยอดไลค์ เพิ่มผู้ติดตาม เพิ่มคนดูไลฟ์สด เพิ่มคอมเมนต์ เพิ่มรีวิว และอื่นๆอีกมากมายในหลากหลายบริการและในหลากหลายแพลตฟอร์มเลยนะคะ เป็นบริการออนไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ มีแอดมินคอยดูแลเพื่อนๆตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ เพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่ยังไม่เคยสมัครเข้าใช้งาน สามารถกดสมัครเข้าใช้งานกันได้ตรงนี้เลยค่ะ กดสมัครสมาชิกได้ตรงนี้เลยนะคะ ก็เข้ามาสู่หน้าสมัครแล้วนะคะ ก็ใส่ชื่อผู้ใช้งานนะคะ อีเมลและชื่อจริง นามสกุลจริง รหัสผ่าน ยืนยันรหัสผ่าน อย่าลืมติ๊กตรงนี้สองติ๊กด้วยนะคะ กดสมัครกันไปได้เลยค่ะ หรือสมัครผ่านลิงก์ Google กันได้ง่ายๆกันตรงนี้เลยนะคะ แต่หากเพื่อนท่านใดนะคะ ที่เคยล็อกอิน เคยเข้าใช้งานกันไว้อยู่แล้ว ก็สามารถย้อนกลับได้เลยนะคะ กดเข้าใช้งานกันได้ตรงนี้เลยนะคะ เข้ามาสู่หน้าเว็บไซต์แล้วนะคะ เว็บไซต์ตัวนี้มีอยู่หลากหลายบริการค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเพิ่มยอดไลค์ เพิ่มผู้ติดตาม เพิ่มคนดูไลฟ์สด เพิ่มคอมเมนต์ เพิ่มรีวิว ในหลากหลายบริการ และในหลากหลายแพลตฟอร์มให้เลือกกันเลยนะคะ ในหมวดหมู่ตรงนี้นะคะ มีอยู่หลากหลายหมวดหมู่ หลากหลายแพลตฟอร์มให้เลือกกันเลยนะคะ สามารถเลือกสรรใช้บริการกันไปได้ตามความสะดวกชอบใจกันเลยนะคะ มีทั้ง YouTube TikTok Instagram นะคะ Twitter นะคะ และอื่นๆอีกมากมายในหลากหลายแพลตฟอร์มเลยค่ะ ในตัวแพลตฟอร์มด้านบนสุดตรงนี้นะคะ กดไปที่ TikTok นะคะ หมวดหมู่บริการตรงนี้ เลือกเป็นเพิ่มหัวใจ TikTok นะคะ ในหมวดหมู่ตรงนี้นะคะ มีถึงสามหมวดหมู่เลยค่ะ ของเพิ่มหัวใจ ขอเลือกเป็นเพิ่มหัวใจตัวนี้นะคะ จะเป็นตัวด้านบนสุดค่ะ บริการตรงนี้มีอยู่หลากหลายบริการมากๆเลยค่ะ สามารถเลือกสรรใช้บริการกันไปได้เลยนะคะ ก็มีความเร็วคุณภาพ การรับประกันที่แตกต่างกันไปนะคะ ขอเลือกเป็น สี่แปดสี่หนึ่ง นะคะ จะเป็นตัวด้านบนสุดตรงนี้ค่ะ ในคำอธิบายตรงนี้เพื่อนๆสามารถอ่านให้เข้าใจก่อนได้นะคะ เป็นรายละเอียดของออเดอร์ของเพื่อนเอง ไม่ว่าจะเป็นการรับประกันคุณภาพความเร็วและรายละเอียดอื่นๆที่อยู่กันตรงนี้เลยนะคะ ลิงก์ตัวนี้คัดลอกกันมาได้เลยจากโพสต์ที่ต้องการจะใช้บริการค่ะ ขอเป็นโพสต์ที่สองนี้ละกันนะคะ กดกันไปด้านในได้เลย ยอดหัวใจเดินอยู่ที่หนึ่งร้อยหกนะคะ คัดลอกลิงก์แนะนำไปวางกันได้เลยนะคะ ปริมาณขั้นต่ำอยู่ที่สิบนะคะ ใส่กันไปสักหนึ่งร้อยนะคะ ได้ราคาหนึ่งบาทเอง กดส่งกันไปได้เลย ระบบก็เด้งมาได้รับการสั่งซื้อของคุณแล้วนะคะ พร้อมกับรายละเอียดของออเดอร์ของคุณเอง ไปดูที่หน้าประวัติการสั่งซื้อกัน ในหน้าประวัติการสั่งซื้อตรงนี้นะคะ ก็เป็นเลขออเดอร์ของเพื่อนเอง และเป็นออเดอร์ของเพื่อนเองนะคะ ที่เคยได้รับการสั่งซื้อไปแล้วจะอยู่หน้านี้กันทั้งหมดเลยนะคะ สามารถย้อนกลับมาดูรายละเอียดของแต่ละออเดอร์กันได้เลย เพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่มีปัญหาเติมเงินไม่เข้ายอดไลค์ไม่ขึ้นนำเลขออเดอร์จากตรงนี้นะคะ ส่งให้แอดมินตรวจสอบกันได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกันเลยนะคะ สถานะตอนนี้รอระบบดำเนินการเติมยอดกันสักครู่หนึ่งนะคะ มาดูช่องทางการเติมเงินกันนะคะ ช่องทางการเติมเงินนะคะ มีกันอยู่หลากหลายช่องทางมากๆเลย สามารถเลือกสรรใช้บริการกันไปได้ตามความสะดวกเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้นะคะ ใส่เงินด้านล่างตรงนี้นะคะ ตัวสแกน คิว อาร์ Code ก็จะขึ้นมานะคะ ก็สามารถสแกนได้เลยนะคะยอดเงินจะเข้าทันทีเลยค่ะ ในส่วนของการโอนเงินตรงนี้นะคะ โอนเงินผ่านธนาคารนะคะ ของหน้าบริษัทเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ โอนเงินเสร็จแล้วนำสลิปมาวางตรงนี้นะคะ ยอดเงินเข้าทันทีเช่นกันนะคะ ไปดูตัวคริปโตกันนะคะ ตัวคริปโตตรงนี้นะคะ โทษนะคะ ไปดูตัวชิวเพย์นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวชิวเพย์นะคะ ด้านในตัวชิวเพย์ตรงนี้นะคะ ก็จะมีบริการอยู่หลากหลายบริการมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นตัวสแกน True Money ตัวนี้ก็จะอยู่หน้านี้เลยนะคะ ไปดูตัวอังเปากันนะคะ ตัวอังเปา Wallet ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวสแกนตัวสร้างซองอังเปาของ True Money Wallet นะคะ ตัวนี้ง่ายดายกันเลยนะคะ ไปดูตัวคริปโตค่ะ ในหน้าตัวคริปโตตรงนี้สำหรับเพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่โอนเงินต่างประเทศตัวนี้ก็สะดวกมากๆที่สุดเลยนะคะ สามารถเลือกกันไปใช้บริการกันได้เลยนะคะ
ตรงนี้เป็นการแนะนำเพื่อนนะคะหากเพื่อนๆท่านใดนะคะ สนใจในบริการของเว็บไซต์ตัวนี้ก็สามารถ นำคัดลอกลิงก์ตัวนี้นะคะ ให้กับเพื่อนๆได้เลยนะคะค่าคอมมิชชั่น ห้าเปอร์เซ็นต์กันเลยนะคะ ไปดูที่หน้าตัวช่วยเหลือกันนะคะ ตัวช่วยเหลือตรงนี้นะคะหากเพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่มีปัญหานะคะ ไม่ว่าจะเป็นเติมเงินไม่เข้ายอดไลค์ไม่ขึ้นนะคะ ก็มาขอความช่วยเหลือกันได้ที่หน้านี้กันเลยนะคะ มีหัวข้อเรื่องให้เลือกกันด้วยนะคะนำเลขออเดอร์มาวางกันตรงนี้ได้เลยค่ะแล้วปัญหาเรื่องใดก็กดกันไปได้เลยนะคะ ส่งรูปได้ด้วยนะคะ ตรงนี้ส่งตั๋วกันไปได้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะมี add ไลน์กันได้ด้วยนะคะ สามารถ add ไลน์กันไปได้ด้วยนะคะ หากเพื่อนๆท่านใดนะคะ ต้องการความสะดวกรวดเร็วนะคะ ก็สามารถ add ไลน์กันไปตรงนี้ได้เลยนะคะ
ค่ะตัวประวัติการคืนเงินตรงนี้นะคะสำหรับเพื่อนๆท่านใดนะคะ ได้รับการคืนเงินมาอยากรู้ยอดเงินนะคะ ของแต่ละออเดอร์ก็สามารถมาดูกันหน้านี้กันได้เลยนะคะ ก็จะเป็นรายละเอียดของแต่ละออเดอร์นะคะ เงินยกเลิกและยกเลิกบางส่วนก็จะอยู่หน้านี้กันทั้งหมดเลยนะคะ สามารถเลือกดูกันได้เลยนะคะ แต่ละออเดอร์ก็จะอยู่ตรงนี้เลยค่ะ
ในตัวดาวน์โหลดแอปพลิเคชันตัวนี้นะคะ ก็ดาวน์โหลดได้ทั้งของ พี ซี และ Android iOS เลยค่ะ สามารถดาวน์โหลดกันไปได้เลยนะคะ รองรับทั้งของ Google Play และ App Store เลยนะคะ ตอนนี้นะคะยอดหัวใจ TikTok ก็ขึ้นกันไปแล้วนะคะ เพื่อนๆท่านใดสนใจในบริการของเว็บไซต์ kmm ก็กดผ่านลิงก์จากด้านล่างกันมาได้เลยนะคะ เว็บไซต์ตัวนี้มีอยู่หลากหลายบริการและหลากหลายแพลตฟอร์มให้เลือกกันด้านในเลยนะคะ ลองไปเลือกดูรายละเอียดกันก่อนได้ค่ะ บริการตัวนี้ก็จะช่วยเพิ่มความเปิดการมองเห็นนะคะ ช่วยเปิดความปังของช่องได้นะคะ ยอดขึ้นไวมากๆเลย เห็นผลจริงไม่ต้องรอนานอะไรเลยนะคะ วันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามารับฟังรับชมนะคะ